Wait little.
กินกล้วยอร่อยดีนะ หวานดีนะ ชอบใช่ไหมล่ะ ชอบใช่ไหม อ่ากินกล้วย จำได้เนาะกล้วยเนาะของโปรด เอา แตงโมแล้วก็แตงไทยด้วยนะโถพ่อเอ้ย ไม่แข็งใช่ไหมนิ่มๆเนาะหวาน อ๋อ ภาษากายผ่อนคลายเลยเห็นไหมดูหางสิ โอ้ โอ้ยหวานหวานหวาน กินอีกไหม กินไหมกินไหม โอ้ชอบสิรู้แล้วรู้ใจรู้จักกินเลยกินเลย ตอนนี้ขาซ้ายก็ ค่อยผ่อนคลายหน่อย นะโอ้ยสวยงามดูหูสะบัดพิบพับนะดูหางแกว่งนะคะ งวง โอ้ขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหย่อนขาซ้ายให้นะคะ นะขาซ้ายมันตึง มันตึงมันตึง เห็นประตูผาเอี้ยวตัวได้ ได้เอี้ยวตัวได้ได้หมุนได้ยกขา พักขาได้ขาหน้าสองขา ไม่ต้องถูกตึงสักครู่หนึ่งก็ยังดีเนาะ รับรองเดี๋ยวเรากลับออกไปจากที่นี่ แต่ตอนนี้โซ่หย่อนพอ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมองว่าไม่อยากให้เป็นเงินเนาะอันนี้อาจจะส่วนตัวไปหน่อยอยากจะให้เกื้อกูลกับช้างที่ยังเหลืออยู่
นี่นี่ประตูผาเสียง
อ่าอืม
สถานพยาบาลรักษา
เสียง เสียงเสียง
อืม
ช้างหยูกย
เสียงประตูผา
อืม
าอุปกรณ์อาหาร
อืม อืม
จ้า
เพราะว่า
อืม
ไทยราจ้า
ตอนนี้เนี่ยคือเราช่วย
โอ
ลดภาระ
้
ของของของทางวัดทางประเทศ
เนาะผ่อนขา
อืม
นะคะเพราะว่าเฉพาะในเดริกามริกาวาเนี่ยมีสิบสองเชือกนะคะ
หน้า
อืม
แล้วอย่างที่อื่นๆที่อ่าวัดเดียวนี่สิบสองเชือกแล้วประตูผาเรานี่ท้ายขบวนไม่ไม่ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องอยู่ในขบวนอีกต่อไปแล้วเขาทำงานหนักมานานแล้วครึ่งศตวรรษแล้วพอได้แล้วแล้วก็เขาก็ขี้เหร่
อืม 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 อืม
เขาก็ดูป่วยดูเศร้าดูโทรมดูหม่นหมองเขาไม่ควรที่จะเข้าขบวนอีกแล้วเขาควรจะได้พักตลอดชีวิตได้แล้วค่ะ
ครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่มีโอกาสนำกลับมาก็คุณหนูนา แจ้งไว้ว่าจะกลับไปเดือนกันยายนแล้วก็จะไปช่วยเหลือประมาณว่าให้เปลี่ยนแปลงสภาพชีวิต แต่แต่ทีนี้เนี่ยถ้าดิฉันเป็นประตูผาดิฉันก็บอกว่าขอกลับแผ่นดินเกิดได้ไหม
อืม
ค่ะแล้วเรามีกำลังนี่เราก็สร้างสถานพยาบาลไว้ให้เพื่อนช้าง
อืม อืม
ที่อยู่ข้างหลังเพราะว่ามีอีกหลายเชือกที่เดือดร้อน
อืม
ไม่ต่างจากศักดิ์สุรินทร์นะคะแต่เป็นช้างของศรีลังกาเอง
อืม
ผาจ๋า พอพายประตูผาจ๋าสวัสดีค่ะ จำกันได้เนอะคนไทยภาษาไทยเนอะสวัสดีค่ะ เอ้ยพ่อเอ้ย อยู่ยาวเนอะอยู่ยาว สี่สิบเก้า ปีแล้วนะ ปีหน้าครบ ห้าสิบ นะ วัยชราแล้ว วัยชราแล้ว ดูหูก็รู้นะ เออ